ขอให้ทุกคนมีความสุขงานครับงาน
ทีมงานรุ่นเดียวกันมาบ่ครบ
เด็กหญิงละออง
มีความ
หรอก
กันทลองค่ะ
สุขเพิ่มขึ้นทวีคูณนะครับ
มาบ่ครบมันย่านโควิด
ขอบคุณและสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
เอาเร็วสวัสดี
โอ้โหสุดยอดครับ
เจ้าใครกับย่านเจ้าได้นี่
เพลงหนึ่งละเอาเพลงหนึ่ง
เจ้ายังติด
สวัสดีค่ะละออง
เอา
อยู่
กันทลองค่ะ
อย่างนี้ครับผมขออนุญาตอย่างอื่นผมทำได้หมดยกเว้นร้องเพลงขออนุญาตนะครับอาจารย์เดี๋ยวผมขอตัวแทนแล้วกัน
อ่า เออใครไม่ติดโควิดถือว่าเชยใช่ไหม
เอาอย่างนี้เชิญเชิญ
ใช่ใช่เชยเชยเชย
อ่า
ใครไม่ติดโควิดถือว่าเชย
พูดเลย หมอลำสมบูรณ์ครับเชิญครับ
นะจ๊ะนะจ๊ะ
อ่าเชิญ
เชิญตัวแทนเลย
นะจ๊ะ
เอาพอดีผมมีตัวแทนมาโอ้ยจะไหน
นะจ๊ะนะจ๊ะ
ไม่ให้ละไม่ให้ละตัวช่วยตัวช่วย
เป็นตัวแทนสมาคม
อีกสิบห้าปี
เห็นว่าผมว่าว่า
อีกสิบห้าปี
อ่า
วันนี้
เกษียณอีกสิบห้าปีเกษียณ
ที่กันไว้ครับว่า โอเคครับขอบคุณ
มีสิทธิ์เก่าเป็นทั้ง
ขอบคุณขอบคุณโอเคครับ
ทั้งท่านนายกรองนายกนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยว
ขอบคุณมากครับ สัมภาษณ์สัมภาษณ์ขอบคุณขอบคุณสัมภาษณ์ที่ไปกองฉลาก
อันนี้เอาท่านรองมาก่อน ท่านรองนายกตอนนี้
พวกเด็กขายเกินราคา
ท่านมี
กำลังดัง
เรียกว่ามีความรู้ในเรื่องของศาสตร์และศิลป์ในเรื่องของศิลปะหมอลำนะ
บ่บ่ทันเป็นหมอลำ เดี๋ยวหมอลำไปก่อน
มีมีสาวๆคนเดียวนะครับ
วันนี้ ถ้าท่านร้องแล้วไม่ได้ร้อยเลยเนี่ย
ในกลุ่มในกลุ่มเรามีสาวๆคนเดียวครับ
ท่านจะลาออกจากหมอลำนะ
สาวสาว
ท่านถ้าได้เยอะกว่าหนึ่งร้อยนะครับ
กล้องมาเลยกล้องมาเลยกล้องมาเลยเพจสาวๆคนเดียวในกลุ่มของเรากลุ่มสิบห้ามีสาวๆคนเดียวครับ
ก็ขอให้รวยขอให้รวย เอาแล้วครับสิบสองรุ่น
มามา
ยี่สิบสองยี่สิบสองครับสิบสองยี่สิบ
ไปมันเดี๋ยวทางไหน
เดี๋ยวเดี๋ยว
สอง
อยู่เนี่ย
สักพักจะร้องเพลงให้ฟังนะครับ
สิบสองโอ้โห สุดยอดครับสุดยอดอ่า
สักพักจะร้องเพลงให้ฟัง
ไปสัมภาษณ์ไปสัมภาษณ์
เอ
ก่อนอื่นนะครับก็ต้องนะครับขอกราบสวัสดีทุก
อ เพลงเข้ามาเพลงเข้ามา
เมื่อเด็กกูสัมภาษณ์ดิ
ท่านด้วยนะครับ
อ่า
อ่าถือว่าวันนี้บรรยากาศเป็นกันเองเนาะนะครับบรรยากาศเป็นกันเองพี่น้องเข้านะครับชาวหนองชมพู่นะครับมาวันนี้
มันได้ตังค์อ่ะ มันได้ตังค์มันได้ตังค์
อ่า
ครับ
มาสัมภาษณ์นายกนะครับอดีต
มาใน
เออสัมภาษณ์ครับ
นายกนายกนี่นายกครับสัมภาษณ์
เอ่อ
ในฐานะ
นายกหน่อยครับ
วัน
ศิษย์เก่ารุ่นที่ยี่สิบสอง
วันนี้ดวงดีครับ
อ่าเนี่ย
เป็นตัวแทนของ
วันนี้ดวงดีครับ
สบายดี
ศิษย์เก่ารุ่นที่ยี่สิบสองนะครับสิบว่าอย่างไร
สบายดีครับ ได้ตังค์ครับได้ตังค์
ความคิดถึงเพื่อนมีใครบ้างของเรารายงาน
ครับท่านทะเลาะเขาบอกว่า นะครับ
ดู
อ่าทะเลาะ
วันนี้ใช่ไหมวันนี้ใช่ไหม
แต่เมื่อไรรางวัลพ่อพ่อลอยเสียว่าออกจากการเป็นหมอลำ
มีติ้วไอ้ดอน ไอ้มาก
ว่าผมเสียรองนี่ผมขอไปท่านไปหาคุณครูพิธีกรนะครับ
ใครอีก เหลือนั้นมันเข้าห้องน้ำหมด
คุณครูครับผมขอใหม่สวัสดีจะสองกล่องนะครับ
แต่มีตังค์ซื้อเบียร์ให้กินนะครับ เพราะว่าได้ไฮโล
เอามามาขอใหม่อีกสองกล่องนะ
ได้ไฮโล
โอ้ยเราว่าให้เลยจะให้นี่สามอันนะเราดูดูได้เนี่ย
จากความคิดถึงเสน่ห์ตอนนี้ก็ไม่มา
ก็
ชานุวัฒน์ก็ไม่มา
นี่สามอันที่เราดูผมแค่นี้
ไอ้เซียนชาอยู่
เออรอบหน้าแก้ตัว
ให้
ให้เซียนชา
ด้วย แล้วก็มีใครอีกรัตดาแซ่ชอง
สุดยอดครับรุ่นที่ยี่สิบสอง
ร้อย ร้อย
แล้วมี
ครับ
สอง
ใครอีก
ละอองดาวละอองดาว
อ๋อมาแต่ละออมดาวก็
อ่ารุ่นด้วยกันนะครับ
บน
กลุ่มผู้หญิง
นี้ก็
ส่งบนส่ง
ก็มี
เอ่อ
ไอ้บัวลอยไอ้บัวลอย
เพื่อเรามันไม่เห็นบุญร่วมกันนะครับถือว่ามันทำบุญนะครับอ่าฉลองเศรษฐี
ว่า ไปบ๊ายบาย
ในไทย นะครับผม สำหรับนะครับที่ที่
ตอนนี้
น้องๆหรือว่านะครับท่านข้าราชการท่านใดที่ยังไม่ได้เข้ามาในเขตบริเวณของลานเพลิงแห่งความสนุกแห่งนี้นะครับขอกราบเรียนเชิญได้นะครับ
ละอองดาวก็ขอตัวแล้วครับ ละอองดาว แถวเลย บักห้านี่มึนแท้สวัสดีครับบักห้านี่มึนแท้
นี่ครับได้มากแล้วครับผมผมเชื่อว่าพี่น้องมากที่หาที่สุขคนนี่คือสิบยอดไม่อันนี้
เพราะเพราะมันได้เป็นอบต
นอกที่ซื้อนะครับ
ว่าก็โยกไงมันมัน
พอทุกคนก็เล่นมาม่ามือตัดสินใจแล้วว่าสิมาเองบุญนะครับ
พอมันมึน บางนี่มันมึน
สัมภาษณ์เชียร์ส่งครับ
ทำให้ได้ตั้งใจว่าสิมาเองบุญที่สิบเก้าขาออกจากบ้านแน่นอน
ว่าว่าครับว่า
ครับ มาแล้วครับขอเสียงเลยให้กับคนที่คิดว่าจะมาทำบุญร่วมกันด้วยนะครับข้อสี่
สวัสดีครับผม
ท่านผอมาแล้วเห็นไหมเออยังไม่ร้องเลยมาแล้ว
ครับครับผมครับผม
ขออนุญาตทดสอบไม้นะครับติดตามได้ครับ
สวัสดีเพื่อนเพื่อนเพื่อนครับ
เพื่อนเพื่อนหน่อยสิคิดถึง
ขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะครับ
ถึงมากเพื่อน รปภรุ่นแปดเพื่อนเลยถึงมาก
ที่เราเป็นเกียรติปฐมฤกษ์ถึงว่าขนาดผู้เปิดกันเอาสองร้อยเลยนะครับ
เงินชมพูกินห่อหลายเพื่อนเลย อาจารย์ประสิทธิ์อาจารย์ศึกประสิทธิ์เจนกา
มาเลยล่าเอาเราครับมาเลยล่าออกจากกัน
ยังยังยังเขาอยู่พี่เพื่อน
รุ่นเฮานี่ล่ะ
นาภู
พอดีพวกไปทำ
มาเลยล่าออก
นาภู
เกษียณ
จากทีมานั่ง
รุ่นแปดครับนาภูรป
ไปทำเลย
เอา
ภรุ่น
ออกมา
ที่ครับ
แปดเพื่อน
เตรียม
ผม
มามาเตรียม
คิดถึงทุกคนครับ
ชื่อตัวไหนก่อน
ครับครับครับเพื่อน
ผมถือเรื่องมา
มุยมุย